ใครจะล้างครับ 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 สวัสดีครับชาวเกมเมอร์ครับผม Kongyay Sims สี่อีกแล้วนะสร้างบ้านเสร็จแล้วแล้วแม่งสร้างบ้านแบบนี้ไปได้ไงวะ มันไม่ใช่สไตล์ผมเลยแม้แต่น้อยนะครับต้องเป็นแนวโมเดิร์นอ่า fucking modern เป็นครึ่งกำแพงอย่างเงี้ยไม่ได้เหรอคล้ายๆระเบียงมีไหมไม่มีอ่ะที่จริงผมได้ไอเดียมานะไปเบิ่งนิตยสารที่ร้านตัดผมมาผมรู้สึกว่าที่ผมสร้างเนี่ยมันเห่ยมากบางทีผมก็คิดว่ามัวแต่สร้างบ้านให้โมเดิร์นเนี่ยผมคงไม่มีตังค์ไว้กินข้าวพอดีหลังบ้านมันสวยกว่าหน้าบ้านอีกว่าเฮ้ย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 คุณก็สามารถย้ายห้องได้ทั้งห้องเลยทีเดียวเคเฟรียวแซมยืดโอ้อันนี้คืออะไรครับอ๋ออ๋ออย่างนี้นี่เองผมจะทำลายด้านบนนี้ทั้งหมดเลย เอ้ยแบบนี้ก็สวยไม่เบาเป็นกรวดอ่ะก็เจ๋งดีนะเออ ทำไมพวกมึงไม่เลื่อนให้ตรงกันไปเลยแย่ว่ะ มันเหมาะกับอันนี้พอดีเลยครับโอ้ปูกลางอากาศไม่ได้หรือว่าจะใช้แฮกแบบซิมภาคเก่าๆอ่าเรียบร้อยครับได้พื้นมาแล้วนะครับผม หุบลงได้ไหม ได้เลยนะครับแต่ก็เท่ดี นี่โมเดิร์นแบบแนวไฟกีบนะครับ หน้าต่างชอบหายไปเองเว้ยหรือจะมี Enderman ขโมยหน้าต่างผมไปอีก <laughs> ไม่ขำฝาก อ่ะฮะมันก็สวยอยู่หรอกนะแต่ว่าไม่รู้ว่าสภาพตังจะไหวไหมอันนี้กำแพงนี่อะไรครับเนี่ย What is that อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยนี่ครับจะได้ล้างจะได้ล้างมือไปด้วยขี้ไปด้วยนี่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตังกูเหลือเท่าไหร่นะ เก้าร้อยเหรอชิบหายแล้วครับคุณผู้ชมครับจังหวะนี้โอ้ขอเตียงถูกๆอ่ะอันนี้เป็นเตียงของตัวเอกของเรานะครับโอเคดูตังผมสิครับ <laughs> น่ารักสัส <laughs> คุณเคยคิดว่าคุณจะไม่มีตังค์ซื้อเก้าอี้นั่งไหมครับต้องขายสวนอันงดงามของเรานะครับ อยู่เมืองแต่จริตชีวิตมันต้องป๊อปครับแต่ว่ามันป๊อปได้แค่นี้แหละครับชีวิตเขาไฟไฟแพงไหมร้อยแปดไอ้ร้อยเจ็ดสิบครับกูว่าล่ะครับตังกูหายไปไหนหมดครับ ขอลาออก เพิ่มตัง โอ้คุณดูดิหดลงมาก็ได้ตั้งร้อยสามสิบแล้ว โอเคครับเสร็จแล้วนะครับสำหรับบ้านสไตล์โมเดิร์นที่ในระดับเฮี้ยนิดนึงก็ไม่ได้สร้างสวยอะไรขนาดนั้นโอ้ยบ้านแม่งจากบ้าน part หนึ่งอ่ะคุณผู้ชมครับไอ้นี่นี่อยากซื้อของเล่นเลยทีเดียวนะครับคือมึงบ้าหรือเปล่าครับนี่เพอร์ฟี่ใช่ไหมแน่นอนผมจะไม่เล่นนะครับผมจะเล่นโกรนอฟของผมนะครับตอนนี้อยากทำอาหารแล้วก็อยากหาของสะสม นะครับผม คาดูปอกยังไปดูกีฬา อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเพิ่งเปิดทีวีพี่มึงจะสนุกอะไรล่ะครับอ่า cook เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีปัญญาทำอาหารอะไรกินเลยเหรอไม่มีเคาน์เตอร์ทำอาหารไม่มีเคาน์เตอร์ทำอาหารครับคุณผู้ชมครับไม่มีแม้กระทั่งตังซื้อเคาน์เตอร์ทำอาหารครับหนึ่งร้อยห้าสิบโอ้โหพี่พี่ต้องขายทุ่งหญ้าแล้วล่ะครับตอนนี้ Kongyay ต้องทำการขายพุ่มหญ้าเพื่อที่จะซื้อเคาน์เตอร์ทำอาหารนะครับถ้ามีพุ่มหญ้า Kongyay ไม่สามารถกินข้าวได้นะครับจังหวะนี้พุ่มหญ้าพุ่มเดียวก็ไม่พอนะครับผมเขาต้องขายพุ่มหญ้าจำนวนสองพุ่มเป็นต้นไป ผมว่าสองพุ่มก็ยังไม่พอนะครับ สิ่งที่เขาต้องทำก็คือขายพุ่มหญ้าพุ่มที่สามนะครับ ผมว่าผมชอบลายนี้มากกว่า โกนอฟพองงือได้เปิดประตูตู้เย็นแล้วก็ปิดอย่างรวดเร็วนะครับ สิ่งที่เขาทำต่อมาก็คือการหยิบผักครับมาเทลงเขียงแล้วก็หายไปจากโลกใบนี้เลยนะครับ ทั้งๆที่มีทักษะแค่หนึ่งนะครับ เร็วกว่าผมตอนอยู่ที่บ้านอีก พี่ไม่ทำอาหารแล้วเหรอพี่ฮะ อยู่ดีก็นึกถึงไฟพี่ พี่หมายความว่าไง อยู่ดีก็อยากนึกถึงไฟก่อนแล้วค่อยทำอาหารนะครับ สุดยอดจริงๆ อะไร อะไรมึง อ๋อเพอร์ฟี่อยากคุยด้วย ไม่อะผมทำอาหารให้พี่กินก่อนนะครับ ความเวิ้งว้างของเพอร์ฟี่นะครับ กูเกิดมา perfect อย่างนี้แล้วมึงไม่อยากเล่นกูนี่หมายความว่าไง เรียบร้อยครับ สลัดเหลว อะไรนึกถึงไฟอีกแล้ว สลัดนี่คือมึงอยากให้เตาไหม้ขนาดเลยใช่ไหม โบนะครับ เรียบร้อยครับ ได้ค่าอะไรเนี่ย มึงมาแดกซะไอ้ซา เรียบร้อยครับ เป็นการกินที่ดราม่ามากนะครับ ฉันรู้สึกชอบตัวเองจังเลยนะ ผมอยากตีชิง นั่นมันระฆังไอ้บ้า ฮ่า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  ขำกูอยากเล่นเบสบอล แต่ผมอยากกินข้าว แต่ฉันว่าอ่าลิ้นชักอร่อยกว่านะ รู้สึกอยากแดกแมคโดนัลล์ไม่เอา เราเอาสตาร์บัคดีกว่า อ้าว อะไรคือคนพี่มาทีหลังแล้วกินเสร็จก่อน ดูซิครับใครจะล้างครับ ดูจิตอาสาของคนทั้งสองคนนะครับ ใครจะล้างครับ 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 ไม่มีใครอยากล้างครับ ไม่มีใครอยากล้างครับ มันเป็นบรรยากาศที่สุดยอดมากที่สองคนกำลังอึนว่า ฉันจะล้างดีไหมวะ หรือว่าฉันจะปล่อยพี่ล้าง กูไม่ล้างแล้วสัสอ้าว เรียบร้อยนะครับผม อ้าว อะไรเนี่ย uncomfortable ตู้เย็นกลิ่นเหม็น ตู้เย็นกลิ่นเหม็นแล้วไม่พอใจ รุโดนิ่มหนา นี่พี่ไดโนเสาร์มันน่ากลัวมากเลยนะ ไดโนเสาร์มันตัวใหญ่ๆ แต่ผมมีของที่ใหญ่กว่าไดโนเสาร์อีกนะพี่รู้ป่ะ โอ้ กูไม่อยากจะนึกภาพเลย เอ้า อะไรคือความสัมพันธ์ลดแต่มึงสำเร็จ อะไรคืออยู่ดีๆมึงกอดกัน มึงโกรธกันเสร็จมึงกอดกัน Beautiful girls I'm on the world เอ้า อีนี่มึงเร็วนะ นี่บ้านกู นี่บ้านกู อ้าวมึงเซลฟี่กันดาด แล้วมึงเซลฟี่ต่อหน้าผู้หญิงเนี่ยนะ เธอไปเซลฟี่กันที่อื่นได้ไหม ฉันจะดูทีวี <laughs> มันไม่ใช่เวลาที่ขำเขาไล่มึงไอสัตว์ When impression ครับทำให้เขาประทับใจหน่อยอาซา อ่าฟรีก็ฟรีก็ ขำกันหมดฟรีก็อ้าวได้ทักษะการแสดงตลกอีกหาอาชีพมึงดูตังค์มึงเนี่ยสองดอลลาร์ criminal โอเคป่ะเป็น criminal กันเป็นโจรกันผมไม่คุมเนี่ยเพอร์ฟี่จะไม่มีงานเลยใช่ไหมโอ้สับมึงหรือแท่งไม้ครับกดอะไรของคุณครับอาชีพ entertainer มันจะได้ดูดังๆหน่อยด้วยจิตวิญญาณความเป็นโชตะของเขานะครับเขาจะไปทัก funny นะครับผมหัวล้อดาดครับพี่เพนกวินมันเช่าด้วยนะแล้วมันก็บินได้ด้วยฮ่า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  เขาก็เดินแทรกครับนี่โคตรหยาบเลยนะเนี่ยพี่ผมอยากนอนจังเลยจะเป็นลามะใช่ไหมเช่าด้วยนอกจากนั้นยังกำแล้วก็บินได้ด้วยใช่ไหม ฮ่าฮ่าพี่ครับผมอยากอ่านหนังสือครับผมพี่เล่นบาสใช่ไหมครับผมเห็นพี่โยนวันนั้นอยู่อะครับเท่สัสๆเลยครับไปดูทีวีเลยเด็กแม่งเพ้อว่าไงมึงจีบกันจนได้กันยังเนี่ยฮะพี่พี่พี่จีบสาวเยอะเกินไปไหมพี่ผมมีมุกเกี่ยวกับลิงมาเล่นให้พี่ฟังว่ะพี่ครับพี่เคยเห็นลิงไหมครับพี่นอกจากนั้นมันยังบินได้ด้วยนะครับพี่ฮ่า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 พองจีบคนแทนอีกชื่ออะไรจะได้จำไว้เจนนิเฟอร์คิมนะครับผมสเปนเซอร์คิมแหมขำดีแต่มันไม่ขำไม่อะไรคือเล่นมุกเกี่ยวกับการเมืองครับคุณรู้ไหมว่านายกเวลากำมือเขาเรียกว่าอะไร หัวเราะกูยังไม่ได้เฉลยเลยแหมเฉลยว่าไงผมก็ไม่รู้นะอาบน้ำได้สามอย่างครับผมอันนี้อาบทำให้มีพลังครับอาบทำให้มีเสน่ห์ครับอาบให้มีมีแรงบันดาลใจครับผมสุดยอดจริงๆผมอาบให้มีแรงบันดาลใจแล้วกันปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะผมจะอาบน้ำโดยที่ทำให้ผมมีแรงบันดาลใจครับมันทำยังไงอาบน้ำโดยมีแรงบันดาลใจฮะคุณเคยเห็นหมีไหม เดี๋ยวเดี๋ยว ร้องเพลงเหรอ มิเชฟคืออะไรครับมิเชฟทักษะการก่อกวนผมไปก่อกวนคู่นั้นนี่ผมจะได้ทักษะไหมครับเปิดโปงครับเปิดโปงความลับขั้นสุดยอดของพี่นะครับผมอูอาบนานจริงๆครับอาบนานจริงๆคือสะอาดนานแล้วครับคุณผู้ชมดูครับ ผมรู้สึกอยากขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็พาพี่ไปตายที่ดวงจันทร์บายบาอะไรคือมีแรงบันดาลใจแล้วก็ซื้อบาร์เหรอคือมึงอยากเป็นบาร์เทนเดอร์ใช่ไหมสแกร์สแกร์ <laughs> หลอกหลอกพี่หลอกพี่หนึ่งสองสามพี่พ่องตายเอ้ย ขอทานบวกบวกด้วยครับ อีนี้ก็เพ้อครับมโนควีนจริงๆพี่พี่พี่ถ่ายรูปหน่อย อะไรคืออันจี้อันจี้คือเซลฟี่ใช่ไหมครับผมผมจะจำไว้ ตะโกนใส่ดิกูอยากตะโกน รถเฉยเลยครับเอาละครับแฮนด์บัสเตอร์ครับเออเรียบร้อยความสัมพันธ์บวก what the fuck โกรธกันดาดไอ้เฮียทะเลาะอะไรกันเนี่ยไม่ความสัมพันธ์แบบรถเฮียเลยอ่ะ เอ้ยชอบอ่ะชอบทาลับเท่ดิกว้างเนาะเอาโกรธดาดโกรธจนอย่าอาบน้ำอะไรเนี่ยครับคืนแรกของครอบครัวโพงงึได้ผ่านไปแล้วนะครับผมนี้เราได้บ้านอันแสนโมเดิร์นกับครอบครัวที่รู้สึกความสัมพันธ์พี่น้องหายไปแล้วก็ทะเลาะอะไรกันอีกไม่รู้นะผมก็จะเป็นไงต่อไปก็อย่าลืมติดตามชมนะครับบ๊ายบาย
Crambo.